สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับเป็นโมเมนต์ที่ปลื้มใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยทีเดียวจบไปแล้วนะครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยเรานะครับในการจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปีนี้ครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้รับความชื่นชมจากประธาน เอฟ ไอ วี บี เป็นจำนวนมากเลยครับเขาก็บอกว่าประทับใจแล้วก็ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาประมาณนี้นะครับซึ่งก็มีข่าวล่าสุดนะครับว่าไทยอาจจะมีโอกาสได้จัด วี เอ็น แอล นะครับปีหน้าด้วยโอ้โหงานนี้ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลนี่คือดีใจไปตามๆกันเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เจอนักกีฬาระดับโลกมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูแล้วก็รอติดตามกันต่อไปสำหรับโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจก็คือในแมตช์รอบ semi-final นะครับก็คือทางคิมยองคยองแล้วก็จอร์แดนลาสันนะครับซึ่งก็โดนทาง เอฟ ไอ วี บี เนี่ยเอ่อเรียนเชิญมาให้เป็นผู้มอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬานะครับที่ได้ยืนโพเดียมสำหรับชิงแชมป์โลกเนาะซึ่งนี่เลยครับจอร์แดนลาสันแล้วก็คิมยองคยองก็มาเชียร์ในสนามแล้วก็มีทางรัศมีแขนะครับพี่แขก็มาเชียร์แล้วก็มาอยู่ข้างๆสองคนด้วยนะครับน่ารักมากคือรัศมีแขเนี่ยรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับอีกสองคนนี้ก็คือเข้าทางเจเจนุสราต้อมคำนะครับเจเจก็รู้จักแล้วก็สนิทกับทางคิมยองคยองแล้วก็จอร์แดนลาสันมากอยู่แล้วนะครับซึ่งทางพี่แขเนี่ยก็สนิทกับเจเจนะครับเจเจก็มาทำความรู้จักกับสองคนครับน่ารักมากๆทางพี่แขก็เตรียมของขวัญให้กับสองสาวนี้ด้วยนะครับน่ารักมากดูครับคิมก็คืออึ้งเลยนะครับดูครับปลื้มมากๆเลยทีเดียวเป็นตุ๊กตานะครับคิมก็แกะกล่องก็คือได้ตุ๊กตาสีชมพูส่วนลาซันได้สีขาวครับทั้งสองคนก็คือปลื้มแล้วก็ชอบมากเลยนะครับพี่แขคือน่ารักมากๆเลยทำเอานักกีฬาตำนานระดับโลกสองคนก็คือปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับนี่นะครับเป็นมิตรภาพของเอ่อสองสาวคนนี้นะครับแล้วก็พี่แขก็จะเป็นตามนี้เลยครับซึ่งในตอนนี้คิมยองคยองแล้วก็จอร์แดนลาสันก็ได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าก็มีธุระต่อนะครับอย่างคิมเนี่ยก็ต้องกลับไปที่เกาหลีนะครับเพื่ออ่าเตรียมพร้อมสำหรับทีมลีกสโมสรนะครับซึ่งล่าสุดก็ผันตัวไปเป็นโค้ชแล้วก็ได้มีการตั้งสโมสรของตัวเองขึ้นมานะครับสุดยอดมากๆสำหรับคิมยองคยองครับคือต้องบอกว่ารวยมากๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับส่วนจอร์แดนลาสันก็กลับอเมริกานะครับไปเตรียมแข่งสำหรับ แอล โอ วี บี นะครับลีกสโมสรของอเมริกาครับแล้วก็เจเจนุสราต้อมคำหลังจากนี้ก็จะเตรียมตัวไปที่ Toyota Auto Body Quincy นะครับลีกสโมสรของญี่ปุ่นครับเพื่อเตรียมแข่งขันในวีลีกญี่ปุ่นนะครับสำหรับเจเจนุศราต้อมคำก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นคิมเจเจแล้วก็ชมพู่พรพันธ์นะครับตอนที่นั่งเชียร์กันข้างสนามติดขอบสนามเลยทีเดียวน่ารักมากก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ